ของเขานี่
อะไร
ไปค่ะ มึงเล่นอะไรกันคะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับขุ่นแม่แล้วนะคะคุณลูกค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่รอคอย GTA กันมานานนะคะโลกขุ่นแม่ก็กลับมาเล่น GTA กันสักทีนะฮะนี่ก็อยู่กับภารกิจ sumo อะไรวะเนี่ย sumo 6หรือ sumo 4วะ
สี่
sumo 4นะคะคุณลูกค่ะวันนี้ก็อยู่กับแก๊งตอแหลแก๊งสเตอร์นะคะกูชอบพูดอย่างนี้จังเลยอะแก๊งตอแหลแก๊งสเตอร์กูจะพูดซ้ำทำไมทุกคลิปเลย นะคะก็มีหมูปิ้งนะคะหรือบอลนั่นเองนะคะแล้วก็ทิวไงจะใครล่ะแล้วก็อ๋องนะคะ4คนนะคะ วันนี้เราโอ้ขุ่นแม่ต้อง
เรียกกูสีม่วง
เขาอยากอยู่สีชมพู
โอ้ ขุ่นแม่ได้สีชมพูค่ะคุณลูกค่ะ ขุ่นแม่ได้สีชมพูค่ะ
เอ้ยข้าวกตีพอดี
เฮ้ยยังไม่ได้เลือกรถเลยอะยังไม่เลือกรถเลย
ไปหมดเวลามันเองไง
โอ้ยมาค่ะคุณลูกค่ะขุ่นแม่ขับมินิค่ะมินิคว่ำหัว
ไม่ผมรถผมดูเก่าจังเลยวะพี่
หายแล้ว
<laughs> แต่ละคันมาค่ะคุณลูกค่ะ
เล็ก
นี่
เดี๋ยวนะ
ไปค่ะบวกค่ะบวกค่ะบวกค่ะ
อะไร
<laughs> มาค่ะชนมันชนมันค่ะชนมันค่ะจะล่วงแล้วค่ะเรียบร้อย
เฮ้ย
ใครล่วงอ่ะใครล่วงอ่ะ
อะไร
เอาไงจากใครล่ะ
วายเรียบร้อยค่ะคุณลูกขาไปไหนเรียบร้อยอุ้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 ยเสร็จสิคะโอ้ หลอกเหรอหลอกขุ่นแม่เหรอหลอกขุ่นแม่เหรอคุณลูกทิว
รถปิ่นโตเหรอ
คุณลูกทิวมาค่ะคุณลูกทิวเรียบร้อยค่ะขุ่นแม่ชนะเลยค่ะ โอ้ อะไรจะอ่อนขนาดนี้
ต่อให้
เหรอคะ
รถที่อ่อนให้
นี่ไงเจอขุ่นแม่มาเข้าทีมพอดีเลยค่ะเข้าทีมพอดีเลยสีชมพูนะคะมาค่ะมาค่ะใครก็สู้กระเทยไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกขาเข้าแค่นี้ขุ่นแม่ไม่เสาะไม่บอรี่ค่ะสีส้มเนี่ยสีส้มเนี่ย
ต้องเล่นสีส้มว่ะ
อย่าดิเฮ้ย
สีส้มก่อนเลยดีกว่าค่ะคุณลูกขา สีส้มก่อนเลยค่ะ <laughs> สีส้มไปก่อนเลยค่ะแล้วลูกของก็ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะชนมันหักเลี้ยวซ้ายหน่อยหักเลี้ยวซ้ายหน่อย ไปค่ะ อย่า อย่า คิดจะสู้กับขุ่นแม่ใช่ไหมคะคุณลูกขา
รีบโล
มาค่ะมาค่ะ
อย่าให้รู้นะใครทำคิว
มาค่ะนี่
อะไรอะไรเล่นอะไรกัน
มาค่ะ
โดนแล้ว
ไปค่ะเรียบร้อยค่ะอุ้ยคุณลูกค่ะ ถอยทำไมคะถอยทำไมคะ มาค่ะคุณลูกอ๋องค่ะ ไม่ยอมปิดไมค์ใช่ไหมคะไม่ยอมปิดไมค์ใช่ไหมคะ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหไม่
โอ้ มาค่ะถอยชนด้วยนี่ถอยชนด้วยค่ะ มาค่ะมาค่ะ ไปค่ะไปค่ะคุณลูกค่ะ
แล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
ไม่โดนหรอกค่ะนี่ขุ่นแม่ตั้งลำใหม่ก่อน
จะไม่ออกเลยเร่งเครื่องล้อฟรีถึงแล้ว
ไปค่ะคุณลูกอ๋องค่ะไปค่ะไปค่ะ นี่ขุ่นแม่โชว์ด้วยนี่เป็นไงเอารถลงข้างล่าง
เหรอ
อะไรนะ
ไม่ทันแล้วรอเกมหน้า
<laughs> ทำไมนะ
มาหน้านี่เอาคันสีชมพูกันเลย
<laughs> นี่ขุ่นแม่ชักกระโยนให้ค่ะ <laughs> ทำไมคุณลูกไม่แต๋วล่ะคะ คุณลูกลืมหรือเปล่า
ลืม คุณลูกลืม
อรรถรสคุณแม่
ดีมากค่ะคุณลูกค่ะ มาค่ะเรามาทีมนี้ไหนคุณลูกอ๋องคะ
คุณหญิงทำไมคุณหญิงไม่กด
อ๋อคุณหญิงคุณหญิงคุณหญิงอ๋องคุณหญิงป้า
เอาไหน
มีอันนี้
ตุ้ม อันไหนเลือกเลยค่ะคุณลูกค่ะขุ่นแม่ได้หมดค่ะ มาค่ะ sumo ทูก็มาค่ะ
<laughs> sumo เอเอสได้ไหมพี่
คุณลูกเล่นมุกอะไรคะก็เทยรับไม่ได้ โอ้ sumo AIS คุณลูกมามุกไหนคะเนี่ย
ก็ขุ่นแม่บอก
โมทูไง
sumo ทูไง sumo เอเอสได้ไหมขุ่นแม่
sumo ดีแท็กต้องมาแล้วล่ะคุณแม่
มามุกผู้ให้บริการก็มานะคะ โอ้ยนี่เป็นทีมค่ะ
เป็นทีมอ่ะ
มาค่ะคุณลูกบอลค่ะ
มาเถอะ มาเถอะ
โอ้ยย้ายทีมทันไหมอ่ะ
<laughs> มาเถอะ
เอารถอะไรดีคะคุณลูกบอล
ไม่รู้ดิ
คุณลูกค่ะคุณลูกหลุดธีมค่ะ
อุ้ยลืม
เกมาเลยค่ะสีม่วง
โดน
โอ้โหทำไมรถขุ่นแม่คันแค่นี้ล่ะ
ดูรถทีมกู
<laughs> โอ้แล้วดูรถ
ไอ้เหี้ยรถขยะทีมกู
เขาแล้วเขาแบบเอา
คุณลูกลุยค่ะคุณลูกไปก่อนเลยคุณแม่คุณลูกไปก่อนค่ะ <laughs> คุณแม่ตามหลังเอง ไปค่ะคุณลูกอ้าวชนทำไมเองทำไมล่ะคะคุณลูกค่ะ คุณลูก ชนมันค่ะคุณลูกเรียบร้อยชนมัน เดี๋ยวขุ่นแม่ลงไปตามเองค่ะไปค่ะเอาเหี้ยขุ่นแม่รอใต้รถค่ะ <laughs> ถอยค่ะถอยขึ้นค่ะเรียบร้อยค่ะชนะเลิศค่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยขันกูแม่งล้อใต้รถเฉยเลยค่ะ
โอ้มืออาชีพเปล่า
โอ้ทำไมเกมมันจบเร็วขนาดนี้เนี่ยโอ้โหขุ่นแม่รับไม่ได้ นี่ขนาดขุ่นแม่ไม่ได้แตะ GTA มาเป็นชาติแล้วนะคะเนี่ย ขุ่นแม่ไปเป็นอาแม่มาตั้งนานค่ะ
นะสงครามยังไม่จบ
แต่เปลี่ยนรถก่อนได้ไหม <laughs>
รถทุเรศมากอะทีมโอ้
เดี๋ยวขุ่นแม่จะสอดใส่ไปจากด้านล่างเองค่ะคุณลูกขา
เหมาะมากแม่
อย่าพูดขุ่นแม่ขนลุก
นี่ดูเดี๋ยวขุ่นแม่จะบินไปให้ดูค่ะ นี่ค่ะขุ่นแม่เหินฟ้าค่ะไปเลยค่ะขุ่นแม่ลอดใต้รถไปแล้วค่ะไอ้เหี้ยคุณ ไปค่ะ อะไรคะคุณลูกขาไปไหนเรียบร้อยค่ะคุณลูกขา นี่แค่จิตสัมผัสของขุ่นแม่นะคะเฮ้ยแต่รถมันไม่ระเบิดคุณลูกบอลอย่าขับลงนะคะ
อ้าว
ทำอะไรคะทำอะไรคะ นี่จะไปส่งปุ๋ยหรือเปล่าคะเนี่ย
ตายแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โดนคนพลิกคว่ำเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะไปขัดขับมาใหม่นะ
โอ้
แหม
เอาอีกรอบไหมอีกรอบไหมอีกสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวให้เลือกรถให้เหมือนกันให้หมดเลยเดี๋ยวจะหาว่าขุ่นแม่เอาเปรียบนี่ขนาดขุ่นแม่เลือกรถคันเล็กสุดแล้วนะคะเนี่ย
จริงๆจริงๆขุ่นแม่ไม่ได้เก่งหรอกขุ่นแม่มีพลขับที่เก่งที่สุดในทีมเราเฉย มันหน่วยขับรถแต่มันก็เก่ง
อ่ะให้ฝั่งแพ้เขาเลือกดีกว่าให้ฝั่งแพ้เขาเลือกดีกว่า
อ้าว
อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ฝั่งแพ้เขาเลือกโอเคมีมุกอะไรอีกไหมคะคุณหญิงป้า โอ้ยดีเลยค่ะคุณลูกค่ะ
อะไรวะ
จะเอารถคันไหนคะคุณลูก
เฮ้ยมันไม่มันซ้ำ
ไปโน่นเลยค่ะคุณลูกทิวค่ะอย่ามาขี้โกงไปอยู่กับคุณหญิงป้าค่ะ
ผู้หญิงป้ากากอ่ะ
อะไร
ชื่อน่าจะโหดอยู่โอ
รถ้แรงซะด้วย
ย แล้วทางลาดด้วยเหรอคะเนี่ย
ตายแล้วค่ะขุ่นแม่ โหมองไม่เห็นศัตรูเลยขุ่นแม่ คิดผิดนะเลือกอันเนี้ย ห่วง
บวกมันค่ะดีมากค่ะคุณลูกขามันไปแล้วหนึ่งค่ะมันจะไปแล้วหนึ่งค่ะชนมันค่ะ ไปเลยค่ะคุณหญิงป้าก่อนเลย โอ้ยสวยมากค่ะคุณลูกขาเดี๋ยวขุ่นแม่จะจัดการเก็บมันก่อน ชนค่ะงัดค่ะโอ้ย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 มันคว่ำแล้วค่ะคุณลูกขาคุณลูกขา
โอ้ยโอ้ย
จัดไปเต็มเต็มค่ะจัดไปค่ะ
โดนก่อน
คุณลูกอย่าหล่น
อ้าว
คุณ
ตายแล้ว
อ๋อคุณมือหนึ่งเหรอได้ข่าวคุณมือหนึ่งเหรอเรื่องขับรถเนี่ย
แม่ไปก่อนเลย คุณลูกบอลอย่ายอมแพ้ค่ะ เอาคุณหญิงป้าไปแล้ว
ไม่ได้แดก
ไปค่ะชนตูดมันค่ะคุณลูกค่ะ อ้าว เอาแพ้
อะไรวะ
เราต่อให้มันค่ะคุณลูก
มันเป็นทางลาดดงอ่ะ
เราเห็นใจคุณหญิงป้าเดี๋ยวคุณหญิงป้าจะหัวใจวายซะก่อน
เลยประเทศไทยใครก็ได้
ใครก็ได้เจอกันเหรอ
โดนกูแน่โดนกูก่อนอ่ะ
ใครก็ได้ชนะกูหมดตอนนี้
มาค่ะคุณลูก มาค่ะ นี่เดี๋ยวคุณแม่เบิร์นด้วย เดี๋ยวคุณแม่เบิร์นรอเลยค่ะ นี่ไงคะนี่ไงคะนี่ไงคะเขาเรียกแผนเสยค่ะเขาเรียกแผนเสยค่ะ โอ้ยคุณลูกขาคุณแม่ช่วยอยู่ค่ะ นี่คุณแม่บังเลนให้
วิ่ง
ไปค่ะไปค่ะ นี่ค่ะเขาเรียกขับแบบเบรกแบบหลบแบบดิจิตอล ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
คุณหญิงป้า
นี่ใครคะ
คุณหญิงป้า
คุณหญิงป้าคุณหญิงป้าจะสู้เหรอคะ คุณหญิงป้าไปแทะหมากก่อนไหมคะคุณหญิงป้า คุณหญิงป้าคะ คุณหญิงป้า มาค่ะมาค่ะ คุณหญิงป้า
เอาแล้วเอาแล้ว
ชนเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะ
เฮ้ย
มาค่ะคุณหญิงป้าเจอหลอกค่ะ
แล้วรถแรงซะด้วยแล้วอยู่บนหลังคา
โอ้ยคุณ หญิงป้าเล่นถอยเอาใช่ไหมคะ
มาแล้ว คุณแม่
มาค่ะถอยก็มาค่ะ โอ
เฮ้ยเกือบถอยตกเลย
้ มาค่ะ คุณหญิงป้าขาคุณหญิงป้าขา โอ้โอ้โอ้
บินนะคุณแม่คุณแม่ ยังมี อะไรวะ
ชนะพูดเลย
ยอมก่อนให้คุณหญิงป้าเขาชนะบ้าง
เนี่ยผมบอกแล้วคุณหญิงป้านี่ขับรถเก่งที่สุดแล้วบอกเลย ใครจะไม่อยากอยู่ทีมคุณหญิงป้าโธ่
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรคะคุณลูกคะ
คุณแม่คิดไปเอง
คุณลูกบอลขาเชื่อคุณแม่ค่ะเบิร์นอยู่รออยู่ตรงนี้ แล้วค่อยออกตัวเดี๋ยวมันจะช้อนพวกมันขึ้นข้างบน
มั่นใจนะ
เมื่อกี้คุณแม่ทำมาแล้วค่ะ เบิร์นรอสักจังหวะหนึ่งแล้วค่อยออกค่ะ
แล้วก็ไปรีบบอกมันมันก็ไม่มาดิ
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้คุณแม่แพ้นะคะ
มันไม่มาค่ะคุณลูกค่ะมาค่ะคุณลูกค่ะมาค่ะคุณลูกค่ะ <laughs> เห็นไหมคะชนมันค่ะดีมากค่ะคุณลูกค่ะพลิกมัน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 เรียบร้อยค่ะ เกมนี้ช่างง่ายดาย
โอ้สูตรขุ่นแม่ที่สุดยอดเบิร์น
เชื่อขุ่นแม่ค่ะ burn อยู่รออยู่ตรงนี้มาค่ะคุณลูกค่ะมาค่ะคุณลูกค่ะมาค่ะคุณลูกค่ะ
ลงไปเองเฉย โอ้สูตรขุ่นแม่ดี
แหมก็อรรถรสให้เขาชนะ
ร้องเสียงหลงเลยเมื่อกี้
คุณลูกลงไปเก็บอะไรกินคะคุณลูกคะ สลับไหมคะ สลับคุณลูกไปฝั่งขวาค่ะเดี๋ยวขุ่นแม่ไปฝั่งซ้ายเอง
โอเค
นี่ค่ะคอสกัน
อะไร อะไร เฮ้ย
ไปค่ะ burn ค่ะคุณลูกค่ะ burn ไว้ burn ไว้แล้วมันจะดันไม่ลงไปค่ะ ไปค่ะ
อะไร
โอ้ยคุณลูก ไปค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะมาค่ะคุณหญิงป้า
คุณหญิงป้าแล้ว
คุณหญิงป้าคุณหญิงป้าเมื่อกี้เรายังมีแค้นกันอยู่นะคะคุณหญิงป้า คุณหญิงป้าอ้า อ้า
เฮ้ย
อ้า มาค่ะคุณหญิงป้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณหญิงป้ามีถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยคุณหญิงป้าค่ะคุณหญิงป้า คุณหญิงป้ามาค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะไปเลยค่ะคุณหญิงป้า มาค่ะมาค่ะ
ซื้อไปเล่นบ้านไหมสองคนเนี่ย ชนดิพี่
อย่าพึ่งค่ะคุณหญิงป้าเขาหลอกล่อเยอะลูกหลอกล่อเขาเยอะ ลูกหลอกล่อเขาเยอะ
เป็นหลังคาโดมว่ะ
ขุ่นแม่ burn เลยค่ะ ขุ่นแม่กด3ปุ่มดังตุ๊ดตุ๊ดเลยค่ะ คีย์บอร์ดขุ่นแม่กด3ปุ่มไม่ได้ มาค่ะมาค่ะจะถอยสู้ใช่ไหมคะไปเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะคุณหญิงป้า ไปค่ะ เจอขุ่นแม่เบรกค่ะคุณหญิงป้า
คุณหญิงป้าทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
คุณแม่บอกเลยนะคะ ถ้าคุณลูกอยากให้คุณแม่ใส่หน้าคุณลูก ที่หน้าเพจคุณหญิงป้าก็ตามมาค่ะส่งรูปมาส่งรูปที่ชอบมาค่ะ เดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นไปที่ชอบที่ชอบนะคะ คุณลูกบอลมึงมีโทรศัพท์ค่ะมึงถ่ายได้ค่ะ
เออ
ให้ความร่วมมือคุณแม่นิดนึง ไปค่ะคุณหญิง ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะคุณลูกค่ะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะไปอีกคันค่ะคุณหญิงป้า โอ้ย ขุ่นแม่ยังไงก็เป็นขุ่นแม่วันยังค่ำนะคะจำไว้นะคะ
ฟอร์มดีเหรอ
มันน่าตื่นเต้น
พลาดแล้วฟอร์มด
อ๋อเนี่ยคุณหญิงป้ากากจริงๆเลยเนี่ยบอกแล้วมันอยู่ทีมเดียวกันไม่เจริญเลยเนี่ย
ี
อ๋ออยากเล่นแบบเร้าใจเหรอคะ อุ้ยแล้วเมื่อกี่ลาวคะเนี่ยกี่ลาวคะ
สีลาวค่ะ
ไอ้เหี้ยค่ะ
มันเสมอกันไงเมื่อกี้มันก็เลยเพิ่ม
หกลาวแล้วค่ะ
ไปค่ะ เกมนี้ก็น่าจะตัดสินแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปขวา
มาเอาจริงมานะ
<laughs> ไปค่ะไปค่ะคุณลูกค่ะไปค่ะ อะไรคะ ไปค่ะคุณลูกค่ะไปค่ะคุณลูกทิวคุณลูกทิว คุณแม่สลายแล้วนะคะคุณลูกบอล <laughs> พูดเลยว่าคุณลูกทิวนี่อ่อนมากค่ะฝีมือในการขับรถขับลา
อะไรอะคุณหญิงป้า
<laughs> สู้ค่ะสู้ค่ะคุณลูกขา
ลงมาคุยกันดีๆก็ได้
ลงมาต่อยกันได้ไหมคะคุณลูกขา
ไม่ได้จะบ้า
<laughs> คุณลูกขาสู้ค่ะอย่าไปยอมคุณหญิงป้าค่ะคุณหญิงป้าเล่ห์เหลี่ยมเยอะเราต้องเล่ห์เหลี่ยมเยอะกว่า ถอยค่ะคุณลูกขาเชื่อค่ะถอยเลยค่ะ
เวียนหัวแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
อ้าวคุณลูกคุณลูกพลิกกลับมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย คุณลูกเบียดไปค่ะเดี๋ยวคุณหญิงป้าก็หัวเสียหัวร้อนเอง
อะไรของเขานี่
อะไร
ไปค่ะ <laughs> เล่นอะไรกันคะ
ตลกวะ ผู้หญิงป้าชอบเล่นมุกว่ะ
<laughs> ชนค่ะคุณลูกค่ะ2ค่ะ1หมดเวลาค่ะ
อ้าว
sudden death ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไปอยู่ใน area ค่ะคุณลูกค่ะชนมันค่ะชนค่ะ ชนค่ะ
เอาว่ะ
เอาอ่ะคุณลูกค่ะ
เอาว่ะ เพลงจะกดดันกู
<laughs> โอ้ยคุณลูก โอ้พลาดท่าเสียทีคุณหญิงป้าได้ไงเนี่ย ไปค่ะเรียบร้อยค่ะโอ้ยยังไม่ลงค่ะคุณลูกขามาซ้ำเร็วค่ะ
ไหน
โอ้ยโอ้ย ไปค่ะคุณลูกชนไปค่ะ
แม่ชนดิ
คุณแม่ชนอยู่ค่ะ ยังไงคะเอามาสเตอร์ซับก่อนเลยค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> คุณลูกสู้มันค่ะนี่ไงคะชนให้เสียหลัก ไปค่ะ มาค่ะไปค่ะคุณลูกค่ะ นี่ค่ะพลิกคว่ำค่ะ
ไม่เล่นแล้ว
ชนมันค่ะชนมัน
เฮ้ย
คุณลูกอย่าไปยอมค่ะไปค่ะโอ้คุณลูก นี่อยู่กับใครคะ คุณหญิงป้าอีกแล้ว เจ้าเดิมเจ้าประจำเจ้าเก่า
เห็นไหมคุณหญิงป้า ถ้าไม่มีคุณลูกทิวเนี่ย คุณหญิงป้าไม่ได้เล่นอย่างนี้นะคะ คุณลูกทิวฟรีที่หนึ่งแรกหนึ่งตลอด
ไปค่ะ คุณหญิงป้า
สนามแบบนี้น่าจะใช้บิ๊กคันใหญ่ได้ดีมั้ง
คุณหญิงป้า <laughs> คุณแม่พลาด
เฉยเลย
นี่แค่มองด้วยแค่มองบนเนี่ย
โอ้ยคุณหญิงป้ามาแรงค่ะ คำพูดแรงเวอร์
ดิ้นไปค่ะ
แค่มองบนแหม <laughs> แหมจุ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 ด้วยนะคะ <laughs> เอาละค่ะคุณลูกค่ะ GTA V นะคะของตอแหลแก๊งสเตอร์อย่างพวกเรานะคะยังไม่จบง่ายๆแต่เพียงเท่านี้นะคะรอติดตามชมในคลิปหน้านะคะคุณลูกในคลิปหน้าเนี่ยมีเกิดการท้ากันเกิดขึ้นค่ะคุณลูกค่ะว่าถ้าแพ้เนี่ยต้องโดนลงโทษค่ะถ้าคุณลูกอยากเห็นใครนะคะทีมที่แพ้เนี่ยโดนลงโทษแบบไหนนะคะคุณลูกค่ะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะคุณลูกค่ะคอมเมนต์ไว้เลยค่ะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะคุณลูกค่ะ อย่าลืมโอ้โหอย่าลืมบ่อยจังเลยค่ะคุณลูกค่ะไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมคอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มาค่ะคุณลูกค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ